ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดชลบุรีครับ
Okay.
ที่วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเปิดงานสืบสานประเพณีตักบาตรขนมครกหนึ่งเดียวของภาคตะวันออกที่สองของประเทศรองจากสมุทรสาคร เว็บไซต์จัดอันดับอาหารโลกนะครับเพิ่มประกาศให้ขนมครกของไทยเป็นอันดับสี่ของแพนเค้กที่ดีที่สุดในโลกก่อนที่มาสเตอร์เชฟกัมพูชาจะเคลมว่าขนมครกเรียกเพี้ยนมาจากขนมครกหรือขนมกลวกอ้างเป็นวัฒนธรรมอาหารของเขมรแต่ขนมครกนะครับมีประวัติบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับมีอยู่สองแบบแบบที่เก่าแก่ที่สุดเหลืออยู่ที่ชุมชนชาวมอญจังหวัดนนทบุรีที่เดียวครับ